คลิปนี้มาแบ่งปันเพิ่มเติมในเรื่องของใบไม้สีทองนะคะ เพื่อเพื่อนๆท่านใดที่สนใจและอยากจะติดตามรับฟังนะคะ ใบไม้สีทองที่ใบหม่อนปลูกอยู่นี้อายุประมาณสิบปีนะคะเพื่อนๆแต่เริ่มออกใบสีทองในช่วงเจ็ดปีนะคะ หลังจากที่ปลูกไปเจ็ดปี สีแรกๆของเขาเลยก็คือสีเขียวนะคะที่ติดมากับลำต้น ใบของเขานี่จะออกสวยงามมากคล้ายๆรูปหัวใจกลับด้านนะคะเพื่อนๆ แล้วก็จะมีสีทองอร่ามงามตาแบบนี้เลยค่ะ เมื่อเวลาโดนแสงแดดนะคะ ดอกเขาจะมีกลิ่นหอมอ่อนๆนะคะ เนี่ยค่ะ ใบเริ่มแรกของเขาเลยก็คือจะออกเป็นสีเขียวเข้มนะคะ ในช่วงต้นๆฝนนะคะเนี่ยค่ะ จะเริ่มเป็นใบสีชมพูสวยงามแบบนี้เลยเพื่อนๆ คือใบอ่อนของเขานะคะ ก่อนจะเปลี่ยนเป็นสีทองก็จะเป็นสีชมพูเข้มสวยมากๆเพื่อนๆ ก็เลยเก็บ ภาพความสวยงามนี้มาฝากนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วอีกประมาณหนึ่งเดือนเขาก็จะเริ่มเปลี่ยนเป็นสีทองแบบนี้นะคะ นะคะ และที่สำคัญคือกิ่งไหนที่มีดอก กิ่งไหนที่ออกดอกนี่คือทั้งกิ่งใบจะเป็นสีทองทั้งหมดเลยนะคะ นี่ก็คือความน่าทึ่ง ความมหัศจรรย์ของธรรมชาตินะคะ คือสามารถเปลี่ยนสีได้นะคะ เขียวแล้วก็เริ่ม ออกเป็นสีทองนะคะ เป็นไม้เถาเลื้อยที่ให้ร่มเงาได้ดีนะคะ แล้วก็เถาไม้นี่ค่อนข้างแข็งแรง แล้วก็ อายุยืนยาวนะคะ ปลูกเป็นไม้ประดับไม้มงคล ให้ร่มเงาก็คือได้ประโยชน์ทั้งหมดเลยค่ะ ดูก็สวยงามตาแล้วก็ให้ร่มเงาไปในตัวด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ ใบเป็นกำมะหยี่สวยงามมากเวลาเราจับนี่คือจะนุ่มมือเลยนะคะเพื่อนๆ แล้วสุดท้ายในช่วงปลายปลายปีนะคะ พฤศ พฤศจิกานี่คือจะออกเป็นใบสีเงินนะคะเพื่อนๆ ยังไงรอติดตามชมนะคะ ใบหม่อนจะลงอัปเดตให้ชมเรื่อยๆนะคะ นี่ค่ะ สวยงามมาก ช่วงต้นๆปีนี้จะเป็นสีชมพู แล้วก็เปลี่ยนเป็นสีทอง แล้วก็เปลี่ยนเป็นสีเงินค่ะ มีสามสีใน หนึ่งปีนะคะ ซึ่งในด้านความเชื่อในเรื่องของความเป็นมงคลนี่ก็ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ แล้วแต่ว่าใครจะเชื่อแบบไหนยังไง แต่ที่บ้านสวนเองนี่ ใบหม่อนปลูกไว้นี่แค่ได้ชมความงามได้เห็น ความงดงามของธรรมชาติ เท่านี้ก็มีความสุขแล้วค่ะ แล้วก็ได้เอาความงดงามของธรรมชาตินี้มาแบ่งปันเพื่อนๆนะคะ แค่นี้ก็มีความสุขแล้วค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามได้รับชมนะคะ วันหลังจะมาแบ่งปันเพิ่มเติมนะคะ สวัสดีค่ะ